ครับสวัสดีครับต่อไปเป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นการใช้ งานเมนูจ่ายบิล ถอนเงินไม่ใช้บัตรและจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านทางกรุงไทยนะครับหรือใช้แอปของกรุงไทยนะครับเหมือนเดิมครับ อันดับแรกต้องเข้าให้ถูกแบงค์นะครับเข้าให้ถูกธนาคารนะคือกรุงไทยเน็กก็คือของทางกรุงไทยนะครับมีรูปนกพื้นสีฟ้านะครับเข้าไปเลยครับอืม อ่าก็นี่คือหน้าจอหลักนะครับอ่า นะครับจากนั้นปุ๊บ เราทำอะไรครับเราจะจ่ายบิลนะครับเราก็เห็นคำว่าจ่ายบิลอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตัวที่สามนะครับเราลองคลิกดูจ่ายบิลอ่าก็เหมือนเดิมครับถ้าเราจะทำธุรกรรมต่างๆไม่ว่า โอนเงินรับเงินจ่ายบิลอะไรเนี่ยมันเขาจะถามรหัสผ่านหกตัวนะครับต้อง ต้อง ใส่ให้ถูกนะครับอืม อ่า อ่าถ้าถ้าใส่ไม่ถูกทำรายการไม่ได้นะครับอ่า อันนี้ก็คือบิลต่างๆที่เราเซฟไว้ในระบบของแอปตรงนี้นะครับว่าเรามีบิลอะไรบ้างที่เราต้องจ่ายนะครับเช่นผมจะมีบิลที่จ่ายอยู่ประจำอยู่เนี่ย หลายบิลนะครับเป็นหน้าหลักปุ๊บเราดู แถวแรกนะครับที่เขียนว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับตรงนี้นะครับ ขวาสุดนะครับ ปุ๊บเราเข้าไปนะครับตัวนี้คืออะไรครับคือการถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม โดยใช้มือถือของเราเนี่ยเป็นตัวรหัสผ่านเข้าไปนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะโชว์บัญชีหลักของเรานะครับว่าเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับและจำนวนเงินที่เราจะโอนหรือจะถอนนะครับอ่ามันจะมีตัวเลขนะครับตั้งแต่ สองหมื่น หมื่นสี่ เก้าร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง สามพัน ห้าพัน ตรงนี้กรณีที่เราไม่อยากคีย์ตัวเลขเราก็กดตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิด เป็นการถอน ที่ไม่อยู่ในตัวเลขนี้เราก็ทำได้นะครับเช่นสี่ร้อยเราก็กดสี่ร้อยเข้าไปนะครับอ่า อ่าสี่ร้อยนะครับนี่เป็น สี่หมื่นละอ่าสี่ร้อยนะครับเราติ๊กหมายถูกนะครับอ่าแล้วเราไปดู นะครับตรงนี้ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นเลขตัวเลขออกมาหกตัวนะครับตรงนี้เราต้องไปกดตรงไหนครับต้องไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเขาจะให้เราใส่รหัสหกตัวนี้ นะครับถ้าถูกปุ๊บเนี่ย ที่หน้าจอ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะขึ้นเลขว่าเราจะขอถอนเงินสี่ร้อย นะครับนี่คือการใช้การวิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับซึ่งสะดวกมากตอนนี้นะครับไม่ต้องพกบัตร เอ ที เอ็ม แล้วนะครับ